สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานนะคะของชาวธาตุไฟกันก่อน มนขอเปิดในส่วนของ Oracle Card นะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย Unplug and Relax นะคะ for the spell starts a revolution นะคะ Phoenix ขึ้นมา แล้วก็ไพ่ Sword โอ้ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมในชีวิตของคุณหรือตัวคุณในเวลานี้มนว่ากำลังนำพาตัวตนนำพาตัวเองไปสู่ทิศทางที่มีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการที่จะเริ่มต้นหรือนำพาตัวเราเองนะคะไปสู่ทิศทางที่รู้สึกว่ามันเป็นเส้นทางที่พร้อมจะเดินหน้าไป เส้นทางที่มันมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง มันว่าคุณไม่กลัวอะไรแล้วในเวลานี้ มันมีความสบายใจหรือว่ามีความรู้สึกว่าคุณอยากจะทำอะไรได้อย่างเต็มที่ คุณอยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ด้วยความรู้สึกที่มันเบาสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงเวลานี้มันว่าคุณผ่อนคลายกับอะไรหลายอย่างมากขึ้น แล้วก็คุณให้ความรู้สึกที่เป็นเหมือนกับการรู้สึกรีแลกซ์กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะทีนี้ภาพรวมพลังงานพลังใจมนว่าเดี๋ยวเราไปดูติดตามกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่ามนคิดว่ามันมีทิศทางของการที่คุณจะได้ผ่อนคลาย ได้รู้สึกว่าเราก็แค่ลุยไปกับสถานการณ์ที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงของเรา ฉะนั้นเหมือนมนรู้สึกว่าต่อให้สถานการณ์มันจะเป็นแบบไหน มันจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ย มนว่าตัวคุณก็พร้อมที่จะรับมือนะคะ ประมาณนี้เลยในสถานการณ์ที่ขึ้นมานะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ หกถ้วยนะคะ Queen of Wands Hierophant นะคะ มีพลังงาน The Moon ค่ะ มีพลังงาน The Lover นะคะ โอกาสทางความรัก ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมา มนว่ามันมีรูปแบบของการที่แบบมีพลังงานของการเป็นคนรักนะ การมีพลังงานของคนที่เรารู้สึกได้ถึงพลังงาน partner inner ต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ มันมีพลังงานพลังใจอยู่ตรงนี้ แล้วก็มนมองว่ามันเหมือนกับตัวคุณในช่วงเวลานี้ก็อาจจะค่อนข้างอยู่ในจุดที่มีเสน่ห์นะคะ ดูน่าค้นหา มีความน่าหลงใหล หรือมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความรู้สึกแบบสัญชาตญาณความรู้สึกอะไรบางอย่างของคุณอาจจะมีทรายอะไรที่บอกคุณในช่วงเวลานี้ก็ได้คุณแบบทำอะไรอย่างไรบ้างนะคะ ประมาณนี้เลย ทีนี้ทิศทางมันมีเรื่องของการปล่อยวางกับสถานการณ์ปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วก็การมี passion นะคะ การมีโอกาสทางความรัก การมีโอกาสทางความรู้สึกเนาะ ให้พลังงาน พลังใจที่เป็นการปล่อยวางกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มันว่ามันเป็นเรื่องของ passion มันเป็นเรื่องของทิศทางแนวทางต่างๆนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะได้เจอกับพลังงานที่เป็นพลังงานเดิมๆ พลังงานเก่าๆ ในการที่แบบเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้ด้วยก็ได้ พลังงานเดิมๆ พลังงานที่แบบเป็นสิ่งเก่าๆวนเวียนอะในบางสิ่งบางอย่างนะคะทีนี้ทิศทางพลังงานตรงนี้เหมือนว่าคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบ มีความมุ่งมั่นกับหน้าที่การงาน เป็นคนที่รู้จักในการที่จะวางกับสถานการณ์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะว่าคุณไม่อยากเก็บเรื่องเครียดเรื่องแบบกังวลมาคิดเยอะคิดมากด้วยอะค่ะในช่วงเวลานี้นะพลังงานที่มันก่อเกิดขึ้นในความคิด หรือในความรู้สึกของคุณน่ะ เหมือนว่ามันจะเป็นไปในเวของการวางกับสถานการณ์ปัญหาหรือว่าแนวทางอะไรบางอย่าง ทิศทางแนวทางตรงนี้เหมือนว่าตัวคุณกำลังมี passion กับอะไรบางอย่างที่คุณทำอยู่ มี passion มีพลังงาน มีความรู้สึกนะคะ จะทำอะไร จะไปใน way ไหน หรือว่าสถานการณ์อะไรยังไงเนาะ ประมาณนี้โอกาสทางความรักหรือแนวทางที่กำลังจะปรากฏขึ้นนะคะ The Moon มีเรื่องของความวิตกกังวลใจบางอย่าง แนวทางนะคะ สัญชาตญาณ ความรู้สึกเนาะ ทิศทางพลังงานที่เกิดขึ้นประมาณนี้เลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานจะเป็นยังไงอีกเนาะ เพิ่มเติมนะคะ โอกาสทางความรัก มีพลังงาน The Moon คือมนรู้สึกว่าอย่างน้อยช่วงเวลาเนี้ยคุณก็มีโอกาสทางความรักที่จะเข้ามาแหละ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเองนะคะ แต่เราขอดูเพิ่มเติมสิว่า คุณจะได้เจอกับใครเนาะ มาดูสิพลังงานที่กำลังจะวิ่งตรงเข้ามาหาคุณในช่วงเวลานี้ 2 ไม้เท้า 6 ดาบ Justice มีพลังงาน 8 ไม้เท้านะคะ มี The Tower ดูมันเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมาย ไม่คาดคิด ไม่คาดฝันว่าจะเป็นพลังงานตรงนี้ที่เหมือนกับปรากฏขึ้นมานะคะ จะมีการสื่อสาร มีการส่งข้อความนะคะ แล้วก็มีการติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้แหละบอกเลย มีทิศทางที่คุณจะได้รับการสื่อสารนะคะ จากใครบางคนในเร็วๆนี้ แล้วก็มันมีทิศทางของการแบบ move on จากอะไรบางอย่าง move on จากปัญหา move on จากเรื่องราวเดิมๆ ประมาณนี้ที่เกิดขึ้น passion พลังงาน ความรู้สึกนะคะ พลังงานแบบ partner step ของการเดินหน้า การไปต่อนะคะ ในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งเนาะ แล้วก็มนว่ามันมีเรื่องของความแฟร์นะคะ คนคนนี้เนี่ย ถ้าเข้ามามนว่าก็เข้ามาพร้อมกับความแฟร์ ความยุติธรรม ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่แฟร์ การให้การรับ หรือสิ่งต่างๆ แบบนี้ คือมนมองว่ามันจะเป็นอะไรที่ work สำหรับคุณ เป็นอะไรที่เราเองก็จะรู้สึกว่าโอเค มันมี step ของการจะเดินหน้าไปต่อได้ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่แฟร์นะ ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โห คนคนนี้เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างกับเรา หรือว่าคนคนนี้ด้วยลักษณะตัวตนของเขาน่าจะเป็น คนที่แบบ ค่อนข้างตรงไปตรงมา ยึดหลักของเหตุผลนะยึดหลักของความถูกต้องมากกว่า ความถูกใจเนาะให้พลังงานใน รูปแบบนี้ที่ขึ้นมาแล้วก็มันมองว่ามันจะมีการ ปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลง ตัวเองอะไปอยู่ใน ทิศทางบางอย่าง ซึ่งตัวเขาอาจจะ เจอกับการปรับเปลี่ยนหรือว่า การเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน แบบที่ไม่ทันตั้งตัว ประมาณนี้ แล้วก็มนว่าน่าจะเป็นคนที่คุณ นึกไม่ถึงคาดไม่ถึงด้วยสำหรับบางคนนะคะ ประมาณนี้เลยในสถานการณ์ในเวที่ ขึ้นมานะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า พลังงานทิศทางแนวทางที่จะ เกิดขึ้นต่อจากนี้เนาะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็มันต้องบอกเลยว่ามันเป็น แนวทางพลังงานความรู้สึกเนาะที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ ให้ในแง่มุม ในทิศทางที่มันเป็นแนวโน้มละกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะมนคิดว่าเร็วๆนี้คนคนนี้เนี่ยที่เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยน่าจะมีการ สื่อสารมานะไปดูซิ เป็นยังไง เด็กถือถ้วยแปดถ้วยนะคะ King of Swords The Sun แล้วก็มี Queen of Swords น่าจะได้มีการเปิดโอกาสหรือการเริ่มต้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เหมือนกันนะ มันมีสถานการณ์ของการเดินหันหลังให้กับปัญหา เดินหันหลังให้กับสถานการณ์อะไรบางอย่าง แล้วก็เป็นเรื่องของเป้าหมายความชัดเจน โอกาสในการที่จะเริ่มต้นนะคะ การที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างให้มันแบบ เด็ดขาดชัดเจนแล้วในแง่มุมของความรู้สึก นะแล้วก็ มันมองว่า คือเป็นไปในเวของการที่คุณจะต้องมีจุดเริ่มต้น มีทิศทางแนวทางของเป้าหมายที่มันชัด คิงมาทั้งควีนมันดูชัดแล้วชัดอีกอะแนวโน้มมันไปในทิศทางที่ เขาเองก็น่าจะต้องเป็นคนที่ ตรงไปตรงมาคล้ายๆกันกับคุณ มีพลังงานที่แบบโอเคอะมีพลังงานที่มันตอบรับ ชัดเจนเปิดเผยเท่าๆกัน ประมาณนี้ในสถานการณ์ที่ขึ้นมานะคะ มีการเดิน ออกจากบางสถานการณ์บ้างเนาะทิศทางของความแบบ เป็นไปในเวนี้ มันมีการเริ่มต้นนะคะ หรือว่าบรรยากาศที่รู้สึกว่าเนี่ยแหละมันเป็น โอกาสที่มันจะ ก่อเกิดขึ้นเนาะในทิศทางในพลังงานแง่มุมของ ความสัมพันธ์ การเริ่มต้นในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ อย่างมนรู้สึกว่า8ถ้วยเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับ บางทีมันเหมือนกับ บางปัญหาเราไม่ได้ไปยึดติดขนาดนั้นอะเราเลือกที่จะ เดินออกมาด้วยนะคะ แบบไม่ได้แบบ ไปเกาะเกี่ยวกับทุกปัญหาที่เราไม่สามารถจะแก้ไขได้ด้วยตัวเราเนาะประมาณนี้มันมีความชัดเจนแล้วก็ มีบรรยากาศในการได้เริ่มต้นนะคะ มีบรรยากาศของการเริ่มต้นใน เรื่องราวของความสัมพันธ์อยู่ ฉะนั้นถ้าคุณถามว่ามีเกณฑ์ในการที่จะ ได้เริ่มต้นได้พัฒนาหรือว่าได้สานต่อความสัมพันธ์ตรงนี้ไหมสำหรับคนที่เขากำลัง จะเข้ามาเนี่ยมนก็บอกได้เลยว่ามีเกณฑ์ ได้เริ่มต้นได้พัฒนาได้สานต่อใน เรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้มันมีทิศทางที่เรารู้สึกว่ามันจะมีความชัดเจน ในบางสิ่งบางอย่างอะไรที่มันเป็นเป้าหมายอะไรที่มันเป็นปลายทางที่คุณ planning หรือสิ่งที่คุณวางเอาไว้มันก็จะชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ในตัวตนของตัวเราเองเนาะ ชัดขึ้นในที่นี้ก็มันมีหลายส่วนเนาะแต่คือเรารู้สึกว่าคนที่เขาเข้ามาแนวโน้มไปยังไงมันก็ไปในเวเดียวกันกับคุณ ได้เปิดใจเปิดพลังงานความรู้สึกกันด้วยนะคะประมาณนี้เนาะ โอเคป่ะเดี๋ยวทีนี้เราไปดูกันว่าทิศทางแนวทางนะคะ หรือว่าคำแนะนำจากไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมนะ3ถ้วย The Empress The Emperor นี่มี2ถ้วยแล้วก็ Queen of Wands นะคะ จริงๆทิศทางแนวทางมันมีการ มีช้อยมีตัวเลือกเปิดโอกาสกันอยู่แล้วแหละก็น่าจะ แฮปปี้นะ มันมองว่าเป็นมุมมองที่โอเคแฮปปี้ตอบโจทย์ มีแง่มุมความรู้สึกที่ เป็นตัวตนของเราได้นะคะเป็นความมั่นคงเป็นความรู้สึก ที่ดีต่อใจของเราได้ประมาณนี้เลย Queen of Wands ทิศทาง step ของความมั่นคง การต่อยอดนะคะ แนวทางต่างๆ แล้วก็มันมีความแบบอุดมสมบูรณ์ในความรู้สึกของคุณ คุณอาจจะมองหาตัวเลือก choice โอกาสทางความรักที่สามารถเข้ามาแล้วตอบโจทย์คุณได้ในบางอย่าง ซึ่งมันมองว่าคนคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาก็อาจจะมีคุณสมบัติที่เรารู้สึกว่าตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะ ดูเป็น step ของการที่แบบเราเห็นถึงความมั่นคงที่มันต่อยอดไปในอนาคตได้ เห็นถึง step แนวโน้มของพลังงาน passion นะคะ ทางความรู้สึก แล้วก็การที่เราอยากจะให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าไปในทิศทางไหนยังไงบ้าง มันว่ามันจะมีแนวทางพลังงานตรงนี้ที่มันแบบปรากฏขึ้นใน step ต่อจากนี้นะคะ passion พลังงานความรู้สึกต่างๆเนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไพ่ Oracle Card อยากจะบอกอะไรเนาะกับชาวธาตุไฟบ้าง แต่ถ้าภาพพลังงานตรงนี้มนว่าบางคนอาจจะได้มีการแบบเริ่มต้นเรื่องราวความสัมพันธ์นี้ด้วยการแบบเป็นกัลยาณมิตรนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆ เป็นความหวังดีระหว่างกันและกัน และค่อยๆพัฒนาต่อยอดเป็นโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกได้พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะ มันก็เป็นพลังงานพลังใจที่รู้สึกว่าคุณน่าจะได้เจอคนที่รู้สึกว่าคลิก เจอคนที่รู้สึกว่าถูกใจ โดนใจ ใช่เลยประมาณนี้ ในเวในทิศทางที่จะขึ้นมานะคะ และอะไรอย่างไรอีก เหมือนว่ามันก็จะมีทิศทางมีพลังงานที่เป็นแบบ step ของ passion step ของความมั่นคงทางความรู้สึกนั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งนะ มนมองว่าตรงเนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่เราเองก็จะรู้สึกได้ว่าเรามี passion ด้วยอะค่ะ มี passion มีพลังงานทางความคิดความรู้สึกเราด้วย ว่าเราอยากจะไปต่อ ว่าเราอยากจะไปใน step ต่อเนื่องอะไรยังไงนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เราไปดูกัน Oracle Card อยากบอกอะไรกับคุณ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของลัคนาราศีนะคะสำหรับความสัมพันธ์ตรงนี้เขาบอก self love อะคุณคู่ควรกับสิ่งที่แบบมีคุณค่า ถ้าสถานการณ์ไหนที่รู้สึกมันเป็น red flag สถานการณ์ไหนที่เรารู้สึกแบบไม่โอเค คุณเลือกที่จะเดินออกจากสถานการณ์นั้นได้ แปลว่าบางคนถ้าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอใครใน choice ที่ยังไม่ใช่มันว่าเดี๋ยวคุณจะได้เจอ choice ที่ใช่อยู่แล้ว แต่คุณต้องคัดเลือก เลือกสรรพลังงานอะให้มันแบบโอเคเนาะว่ามันจะเป็น step อะไรยังไงต่อนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะโอเคไปเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะลัคนาราศีมีชาวตุลนะคะกุมสามมังกร มีน แล้วก็ตุลนะคะ ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ